สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของบอสลับนะครับที่ผมค้างเอาไว้นะ จากคลิปที่แล้วที่เป็นการจัดทีม TM นะครับ สำหรับบอสลับทีมแรกนะครับที่ผมจะใช้ก็ ที่ผมจะโชว์ให้ดูก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะครับ มีตัวคูณ 1 ตัวนะครับ ลีด กัปตันนะฮะเป็นเตโซโล 6 ดาวบวก แล้วก็เพื่อนเป็นนามิคาริน่าครับ โดยเราจะเลือกนามิขึ้นก่อนนะ อันนี้ให้ระวังนะครับ เพราะว่าเล่นจริงเนี่ย skill cooldown อาจจะไม่ได้ลดแบบนี้นะครับ ด่านแรกก็ตีข้ามไปเลยครับ ฉาก 2 ก็จะโดน debuff นะครับ ก็จะมีโล่รุ้งนะครับ ปิดไม้ตาย แล้วก็ buff แก้ว 1.1 ผมมีตัว double ดาวที่เป็นตัวคูณนะครับ ก็ใช้ไปเพื่อล้าง ปิด skill นะครับ สลับนามิคาริน่าเพื่อให้เป็นแก้ว G นะครับ ใช้ skill ของคิลเลอร์เพื่อล้างโล่รุ้ง จากนั้นก็ใช้ skill ของเตโซโลนะครับ
小僧ども。
ก็ตีได้เลยนะครับ ตีเฉพาะแถวบนและแถวล่างนะครับ โดยไม่กด เกรดนะครับ โดยไม่กด Perfect นะครับ จากนั้นเข้าฉากบอสมาเราก็ใช้แค่ skill ของ คาริน่ากับบิ๊กมัมนะครับ เพื่อให้ damage เราพอนะครับ จริงๆก็ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้บิ๊กมัมก็ได้ครับ คิดว่า damage น่าจะพออยู่ กดตีเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ sup ของโอโรจิมาให้กับ ตัว3ภัยพิบัติด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ buff โจมตีนะ แต่นี้ ห้าม buff โจมตีนะครับ ทีมที่2นะครับ จะเป็นทีมแบบไม่มีตัวใหม่นะครับ ตัวที่ผมแทนตัวใหม่ก็จะเป็น มาโก้แล้วก็หนวดขาวนะครับ
そいつを焼き殺せ。ミザリー。
อันนี้ต้องคำนวณซูเปอร์เปลี่ยนตัวของหนวดขาว กับมาโก้ดีๆนะครับ เราต้องสลับเพื่อที่จะให้ซูเปอร์เปลี่ยนตัวในการเล่นจริงนะครับ เพื่อให้ซูเปอร์เปลี่ยนตัวไปเต็มที่ฉาก2นะครับ เราจะได้ใช้ฉาก2นะครับ โดยหนวดขาวมาโก้ตัวนี้ของผมเป็นตัว150นะครับ มันจะแก้ปิดไม้ตายได้เยอะกว่าตัวที่ไม่150นะครับ เราจะสลับตัวครับ มาโก้กับหนวดขาว ใช้ skill ก็จะล้างหมดนะครับ แต่ถ้า ไม่ 150 นะครับ แนะนำว่าให้ใส่ sup เป็นสามแม่ทัพขนมหวานไปที่บิ๊กมัมนะครับ จากนั้นเราก็สลับ skill สลับตัวของนามิคาริน่านะครับ เพื่อให้แก้วของหนวดขาวและมาโก้เป็นแก้ว G นะครับ จากนั้นจะใช้ skill ของคิลเลอร์ในการล้างโล่ลุงครับ แล้วเราก็จะใช้ skill ของเตโซโลนะครับ เพื่อให้ล็อกแก้วนะครับ ไม่โดนแก้ว super block ใน turn ถัดไป แล้วแก้วของคิลเลอร์จะเป็นแก้ว G ด้วย เท่ากับว่าตอนนี้เรามีแก้ว G อยู่ 2 ตัว ก็คือคิลเลอร์กับของ หนวดขาวมาโก้นะครับ ถ้ารู้สึกว่า damage ไม่พอใช้บิ๊กมัมที่ฉากนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ใช้ฉาก 3 ก็ได้ครับ เพราะว่าแก้ว buff แก้ว 1.1 เนี่ย ถ้าไม่ล้างก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเล่นไม่เยอะนะ เห็นไหมครับ sup ของโอโรจิออกมาช่วยเพิ่มโจมตี ใช้ skill คาริน่า เพื่อเคลียร์ทุก buff แล้วเราก็จะมีแก้ว G 2 อัน จะใช้บิ๊กมัมหรือไม่ใช้บิ๊กมัมก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะ skill ไป 2 ตัว 3 ตัวก็จบนะครับ ตัวสำคัญของบอส ลับรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นเพื่อนกัปตันนะครับ ที่ต้องเป็น
何百人も海に沈めてきた。
นามิคาริน่านะครับ ถ้าสมมุติไม่มีทั้ง sup สามแม่ทัพขนมหวาน ไม่มีทั้ง มาโก้ หนวดขาวนะครับ ก็ใช้ตัว โคมุราสกิตัวนี้ได้ครับ เพราะมันจะล้างปิด ไม้ตาย 6 turn นะครับ ก็คือมันจะใช้ได้ 3 ครั้ง 2 รอบ ก็เล่นตาม step ปกติเลยนะครับ อันนี้ระวังนะครับ เพราะว่าผมลองไปค้นในคลังบางตัวนะครับ ที่ เป็นตัวแก้ปิดไม้ตาย มันจะมาพร้อมกับการล็อกค่า chain ซึ่งเราไม่อยากล็อกค่า chain เราอยากใช้ล็อกค่า chain ของเตโซโลนะครับ ใช้ skill ของโคมุราสกิ 1 รอบ ล้าง 3 turn อีก 1 รอบ ล้างอีก 3 turn สลับนามิเป็นคาริน่า ไม่ต้องใช้ skill ถ้าไม่มีคิลเลอร์นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ที่เป็นตัวล้าง โล่รุ้งและมีสีม่วงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ จะได้มีแก้ว G นะครับ จริงๆทางแก้บอสมีหลายทางเลยนะครับ แต่ว่าเราแค่อาจจะ ได้ ตัวคูณคะแนนน้อยลงไปแค่นั้นเองครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไป ถ้าเราไม่มีซับ เพิ่มโจมตีนะครับ ก็อย่าเผลอใช้ skill ของ 3 ภัยพิบัตินะครับ เพราะ 3 ภัยพิบัติมัน buff โจมตีนะ และมันเปลี่ยนแก้วด้วย อันนี้ต้องระวังนะครับ
てめえらみてえの何百人も海に沈めてきた。
อันนี้ผมก็จะให้ดูนะครับ ตัวที่สามารถใช้แทนตัวโคมุราสกิได้นะครับ ก็ ถ้าไม่มีตัวตามผมนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็นใช้
鳥が騒い
ฟังก์ชันในการเลือก
頃合いか。
ตัว Special Buy นะครับ นี่ สลับตัวของตัวนี้ก็ 7 นะครับ ลด 5 ตรงนู้น 5 ก็คิดว่าน่าจะใช้ไม้ตายทันนะ 14 เทิร์น ก็ถือว่าเยอะ แต่คิดว่าน่าจะทันนะครับ ตัวเลลี่กาบันได้นะครับ หรือ เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ลดได้เหมือนกันนะครับ ลด ปิดไม้ตาย 6 เทิร์นนะครับ มายกตัวอย่างกันให้ดูนะครับ ว่ามีตัวไหนแก้ได้บ้างนะครับ กราฟไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะล็อกค่าเชนไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ากราฟจะแก้ปิดไม้ตายได้นะครับ ต้องระวังตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยพูดไว้นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ลดได้ 5 เทิร์นนะครับ แล้วก็ใช้ซับ สามแม่ทัพขนมหวานใส่ลงไปที่บิ๊กมัมนะครับ แก้ได้เหมือนกันนะ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะแก้ได้นะครับ ในกรณีที่เรามีซับสามแม่ทัพขนมหวานใส่ที่บิ๊กมัมนะครับ ก็คือตัวมา5ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ
望み通り
ซับของสามแม่ทัพขนมหวานนะครับ
出してやる。
ใส่ให้บิ๊กมัมนะครับ ก็จะแก้ปิดไม้ตายได้2เทิร์นนะครับ หรือถ้าอีกกรณีหนึ่งกรณีที่เรา ไม่อยากไปสนใจกับแก้ว G นะครับ ให้เราหาตัวล้างบาเรียมาใช้ในฉากสุดท้ายก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นX Drake นะครับ ก็ล้างมันออกไปซะเลยนะครับ หรือจะเป็นตัว Dice นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ซันจิก็ได้
ここで負けるわけにはいかねえんだ俺は。
แต่อย่าลืมว่าถ้าเป็นซันจินี่ต้องใส่ลูฟี่เป็น support เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเป็นซันจิที่เป็นเวล150นะครับ หรือจะเป็นจินเบตัวนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเลยนะครับ มีหลายตัวนะ ลองดูมันจะมีตัวล้างบาเลหลายตัวเหมือนกันที่ผมไม่มีนะครับ อันนี้ผมก็จะลองมาลงด่านให้ดูนะ ว่า เวลาใช้งานจริงๆมันเป็นยังไง พอไปได้หรือเปล่านะครับ
そうだろ、マルコ。
ああ、俺も聞いてたよ。
ในกรณีนี้ในกรณีที่เรามีตัว แก้ปิด skill นะครับ อย่าง มาโก้หนวดขาวนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวโคมุราสกิเนาะ ตัวที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ซับล้างใบ กัปตันใส่ให้ ตัวที่เราไม่ต้องใช้ ซับ ล้างปิด skill ใส่ให้บิ๊กมัมนะครับ เหมือนเดิมเลย สลับตัวก่อนใช้ skill เสร็จแล้วก็ไปสลับตัวนามิคาริน่าที่จะเปลี่ยนให้ตัวที่ติดกัน เป็นแก้ว G
援護は任せてくれよい。
ใช้ skill เตโซโล ใช้ skill คิลเลอร์ แล้วก็กดตีได้เลยนะครับ ระวังอย่ากดให้โดน perfect นะครับ เดี๋ยวล็อกแก้วมันจะหาย ใช้ skill คาริน่า แล้วก็ใช้ skill ซันจิ พยายามให้ตี หลังๆเป็นตัวสีฟ้านะครับ damage จะได้รุนแรงนะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ แชร์ไอเดียกันนะครับ ใครมีอะไรอยากเสริมอยากเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ เอาไปดัดแปลงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ